ขอร้องเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อ ถวายแต่องค์หลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีไปยังน้องพี่ชาวเมืองจันทบุรี ขอบอกบุญแฟนๆที่รัก ต้องขอขอบคุณจะขอบอกบุญ ว่ากันสักที
เจริญสุข ทุกทุกท่าน มาฟังตำนานอันเลิศรู้ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิกบาน
นักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิดจะกูดได้
สีไพรไทยแท้ จะได้ให้รู้เขาคิดจะกูดเลิศรู้พุทธังสถานนอกจากรอยพระบาทเป็นตำนานยังมีหลายสถานน่าสนใจ
จรีศรีราชา มาร้องแล เพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียน ด้วยคุณงามความดีท่านภาคเพียร ท่านพ่อเขียนเทพเจ้า แห่งจันทบุรี
ถ้าท่านมาเสังฆาญาติโยมไหลมาต่างศรัทธาท่านพ่อเขียน ญาติธรรมทั่วทิศวนเวียนมากราบท่านพ่อเขียนขอให้มีโชคชัย รับแจกสิ่งเป็นมงคล ขยันเลิศล้นทำมาค้าขาย
ก็เมื่อปี 2513 มีชายห้ามทำ ไม่เข้าท่าขึ้นเขาคิดชะกูดโดยไม่ศรัทธาเยอยันกล่าวหา ว่าหินอะไร
ถ้าหลวงพ่อท่านรู้คงเสียใจ ที่ลูกไทยล้านไทยไกลศีลธรรมโครงการนำวัดเข้าสู่ซึ่งหมู่บ้านสร้างวิมานพูนผล จนรุ่นหลัง
บุญ บุญ บุญทำแล้วสุขใจ กรรม กรรม กรรมจะทำทำไม
มาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศล วอนไหว้ทุกคนตามแต่ศรัทธา มากน้อยได้บุญเกื้อกูลนำพา จงตั้งใจมาปิดทองพระประธานธูปเทียนดอกไม้นำไปกราบท่านจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผล บุญ